เขาโรงเรียนจักสั่นที่เดียวนี้
เอามาเข้าโรงเรียนจักสั้นเด้อ
อ่ะครับ
อืม
กาแฟ
มาถวายพร้อมกันนะครับเนาะ
มาถวายอ่า
ถวายพร้อมกันเนาะค่ะ
ครับ
ศาลาจาก
บัดนี้เอา
เอฟซี ผู้ใจบุญเนาะอืม
ครับผม
กราบนมัสการปู่ค่ะ
ผู้เพิ่นสิเป็นเพิ่น ครับครับนมัสการครับปูปูครับผม
ครับนมัสการครับปู่
ค่ะเอฟ
ครับ
ซี
ครับ
ผมอืม
เพิ่นเมืองนอกเพิ่นกะให้บอกแค่ว่า
อืม
เอฟ ซี อังกฤษ
เออ
เพิ่นฝากมาให้ยกเสาศาลาลงฉันบ่ปู่
ศาลาลุงชัน
เออเพิ่น
ลงสันบ่ทันมี
ลงสันลงสัน
โอ้เป็นหอฉันลงฉัน
เออ หอฉัน
เป็นหอสันลงขั้วบ้านได้ได้บ้านได้เฮ็ด
ครับคืออันนี้เพิ่นเป็นเจ้าภาพตั้งยกเสาเนาะ
อืม
ครับ
อืมเจ้าภาพตั้งยกเสา
อืมสร้างบ่ทันมาเนาะค่ะ ปู่แจ้งไป
อืม
สร้างยังค่าติดเวียกติดงานอยู่
เนาะค่ะ เพิ่นติดงานศพบ่ค่ะ
อืม
งานศพงานเฮือนดี
อืม ครับอืม
ค่าบ้านเพิ่น
ครับอืมโอ้เป็นเป็นบ้านสร้างเองก็เลยได้บ่ได้มา
ค่ะ
มัน
สร้างเนาะปู่เนาะ
อยากมาล่ะแต่มาบ่ได้
อันกลับอยู่นี่วันพระก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเด้
ค่ะ
อืมครับผม
วันพระเพิ่นบ่ให้เฮ็ด
อืม
อืม
ไม่เฮ็ดศาลาก็บ่ได้เฮ็ด
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็ให้สิได้กล่าวคำถวายเป็นบ่ค่ะพ่อ
อืม
แมน
ครับเอามา
อ่ะ เอา
เพิ่นพากล่าวเหรอค่ะพี่น้อง
เอา
อ่าตั้งนะโมสามจบขึ้น
อธิษฐานจิตเอา
เอา
อืม
เอาพร้อมกันเด้อนะ
อันนี้
ครับ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิเอสุทินัง
สุทธินัง
วัตเมธานัง
วัฏเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยวะหัง
ขยวหัง
โหตุ
โหตุ
ทุติยัมติ
ทุติยัมปิ
สุทินัง
สุทธินัง
วัตเมธานัง
วัฏเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยวะหัง
ขยวหัง
โหตุ
โหตุ
ตาติยัมติ
ตาติยัมปิ
สุทินัง
สุทธินัง
วัตเมธานัง
วัฏเมธานัง
อาสาวะ
อาสาวะ
ขยวะหัง
ขยวหัง
โหตุ
โหตุ
ข้าพเจ้ายินดีในทาน
ข้าพเจ้ายินดีในทาน
และบุญกุศล
และบุญกุศล
และปัจจัยนำมานี
และปัจจัยน้ำมานี้
ด้วยบริสุทธิ์
โดยบริสุทธิ์
ขอให้หลวงปู่
ขอให้หลวงปู่
หลวงพ่อ
หลวงพ่อ
และครูบาอาจารย์
และครูบาอาจารย์
จงรับ
จงรับ
สาธุ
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 สาธุ สาธุ เอายกถวายไปนี่
ถวายเป็นเลย
จะเอาค่ะ
อืม
เจ้าผู้ชายมา
อายกครับ
อืม
ถวาย
พกไปไว้เออ
นั่นน่ะ
ส
อธิษฐานจิตเอา
สาธุ
าธุ
เด้อ
สาธุสาธุ
ขั้นขั้นสุดสุดที่นั่งเนี่ยแปลว่าถวายปัจจัย
ครับผม
เออเฮามานำมาได้บริสุทธิ์
ครับอืม
ถ้าอิมานี่เนี่ยคือถวายสังฆทานต่างๆพวกนี้พวกนี้
โอ้ครับผม
ท่านมันแยกมันคนละส่วนกัน
ครับอืม
อันนี้มันบ่มีอย่างมีแต่ปัจจัยอย่างเดียว
ครับ
ครับ
เอารับพร
ครับผม
อืม ยะถาวะเลวังปุลาปะเลปะเรนเดสะขลังเอวะเมวังโตทินังเปตนังโลกัมบติจิตังปจิตังตุมังชิปเมวัง สัพเพปเรนโตสังกปาจันโทปนลโสยธามมณิโชติลโสยธาม
สัพพิติโยวิวัช
ชันตุสัมบาลุงโค วินัสตุมันเตมภวัน
วัน
ทลายโยสุขีเทียงกายโยโกภวะภิวันตนัง
สีลิ
สเนจังวุนธรรมจายโนจันตโลธรรมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุสาธุสาธุ
ก็ได้มา
ครับ
ถวายปัจจัยนะครับเนาะ
สร้างปัจจัย
หอฉันนะครับ
สร้างหอฉัน
ครับ
อ่าเพราะว่าหลังเก่านี่กับผูพัง
ครับผม
ลงไปหลายกะสิได้เอ่อยับย้ายไปเป็นอีก หลังหนึ่งเนาะปูเนาะ
ครับผม
อืมครับ
ยอด ห้าพัน
โอยอด
หนึ่งร้อย
อ่าจากเอฟ
หกสิบสองบาท
ซีเพิ่นเนาะครับเนาะห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
ไปดี
ครับ
ครับ
ๆหนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสองนะฮะ
หนึ่งหกสองระวังไปเห็นบ่อ่าห้าหนึ่งหกหนึ่งเนาะโอ้ห้าหนึ่งหกสอง
ออกดีดีเลยค่ะ เวลาถวายเงิน
แม่น อืม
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 เพิ่นจะมักออกยอดเงินเนาะ
เออแม่น
หรือว่าเฮาสิเอาทั้งหน้า
อืม
ทั้งหลังก็
ก็ให้แล้วแต่ เอฟ ซี ไปตัดเอา
ค่ะหาหนึ่งหกสองพี่น้องสิเป็นหาหนึ่งหนึ่ง
เอาขนาดเสาก็ยังออกเนาะสามห้าศูนย์ใช่ไหมครับ
เออ สองงวดได้อ่ะ
เออ
เออเสานี่มานี่สองงวดได้
ครับ
อืม
ออกดี
ไม่ภาพรับรับไปไว้ในจอเอาไปย้ายเลย
ค่ะ
อืม
เอา
เอาคุณแม่มาเอา
เอา ถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้แล้วถ่ายถ่ายรูปแล้วรับ
เสา
อืม
เพิ่นถือเลขหลายเพิ่นก็สิมา
เอา ถ่ายถ่ายรูปให้แม่รับเนี่ยเดี๋ยวถือไว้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 
หลาย
ครับ
นั่ง
เดี๋ยวเรื่องผู้อันหันไปหาผู้รับจักหน่อยเนาะ
เดี๋ยวนะครับผม
เพราะว่าเป็นผู้เก็บปัจจัย
เออ
ปัจจัย
อืม
ก็พวก
ครับ
นั่นมันที่ได้เห็น
อืม
เออนั่นน่ะ
อันนี้แม่ถ่ายนายใต้ตายได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะอนุญาตถ่ายเด้
ครับอนุญาตเด้อแม่เด้อเอ่อคุณแม่เป็นผู้รับปัจจัยไปเก็บไว้
ครับ
อ่าเพื่อว่าความปลอดภัยของทางวัดเนาะครับเนาะอืมเป็นผู้รับไปเป็นครับผมรับผิดชอบเรื่องการเงิน
จ้า
ให้เพิ่นสิก่อสิมาสร้างนี่เนาะพ่อแม่เนาะ
แม่ในเม็ดว่าสั่งหยังจะดำเนินงานเองแม่เป็นผู้ดำเนินงาน
ครับผม
สร้างหาอย่างเรียบร้อย
คุณแม่ซื้อหยังก่อนค่ะ
ชื่อสุภาพ
แม่ภาพ
โอ้
แม่แค่ได้สร้างให้ลูกแม่ไม่ใช่แม่เนี่ยเป็นผู้
ครับผม
บริหารการนี่
คือก็ตอนนี้เป็นโล่งโล่งหยังก่อนแม่เอา
โล่งฉัน
บ่มีเห็นบ่ค่ะทางวัด
บ่มี
อืม
บ่มี อันนี้ก็มีแต่ไม้เนาะมีแต่ไม้
ไม่แล้วนี่นี่นี่
ครับ
มือได้สิหักลงนี่
ครับผมแต่ว่าย่านมันทับลงมาใส่เนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะ
อืมคันล่มมานี่ก็ย่านแล้ว
อืม
อืมใครแน่บ่มีล่มบัดใด
ศาลาหลังบักใหญ่
ครับ เอฟ ซี ครับก็นี่ก็คืออ่ายอดมื้อนี้เนาะครับถวายนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
มาอยู่
อ่าถวายแล้วเรียบร้อย เอฟ ซี ก็
ก็เลยทิมทั้ง
มักกระจัดไปเด้อครับเด้อ
ก็เฮ็ดมาหลายแล้ว
นะครับเนาะห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสองบาท นะครับห้าหกสองหนึ่งหกสองครับ เอฟ ซี ครับ ตัด สาม ตัวเอาตัด สอง ตัวก็มีหาหนึ่งกับ หกสองนะครับเนาะมึงมักหนึ่งหกตัวเก้ากระไรเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับ หนึ่งหกหกสองเนาะครับเนาะ
สีมามุ่งเพราะว่าเรา
มักกระจัดขัดกระพานครับ เอฟ ซี ครับ
อันนี้แม่วันนี้
แม่น
โอ้
มามุ่งตรงนั้น
ครับ เอฟ ซี ครับ
ก็มุ่งนี่ล่ะให้น้องครู
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ